หน้าของคู่จินสายเกมป่านะฮะจริงหรือเปล่าสายเกมจริงเหรอเอาสายเกมจริงเขาเล่นเกมเหรอเล่นเกมตั้งแต่ศรโอยุธยาดูโรยศวร์กับที่สาวริทีสานะฮะ ก็ได้วาปปังกันมาตั้งแต่ละครเรื่องเข็มต้อนปลายนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีงานอีเวนต์คู่กันครั้งแรกโอ้โหอบป้าออนนี้สุดๆเลยนะครับผมเราเลยส่งนักข่าวตัวแม่ใครคะตักอังขนายิ่งใหญ่มากตั้งขนาเนี่ยเขาใกล้ชิดกับคุณยูโรตลอดจนเราแบบชอบแบบจับตาความสัมพันธ์ของเขาหรอว่าพี่ตักจะไปร้องให้ในงานอีเวนต์นี้หรือเปล่าเพราก็เป็นคู่จิ้นกันนี่ไงที่กันครั้งแรกนะฮะ ตั๊กบอกว่าโอ้โหบรรยากาศงานน่ารักมากๆเลยครับผม <c oughs> คือเรื่องอินเตอร์เทนไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณยูโรเขาใส่ฮาอยู่แล้วใช่งานถนัดของเขาส่วนที่สาก็โบบะยิ้มตามไปแล้วในงานนี้นะคะในช่วงที่ต้องร้องเพลงทงั้งคู่เขาเขาไปนัดแนเพลงกันมานะคุณผู้ชมมีทั้งร้องเพลงเดี่ยวร้องเพลงคู่แบบน่ารักคุคกิดงานนี้นะคะมีเพลงคนของเธอที่ยูโรเคยร้องประกอบละครเข็ดตั้นปลายมาให้ฟังด้วยเอ๊แต่ว่ายังไงร้องให้ใครหรือว่าร้องให้แลรกันดี่อุ๊ยไม่ว่าเธอจะเเป็นใคระ Oh. และนอกจากนี้เนยแฟับไม่ธรรมดานะจ๊ะใส่เมอบเงินนะฮะเป็นช่อดอกไม้แล้วก็ยังมีสร้อยข้อมือนะครับมากเนี่ยถัดกันใส่อีกด้วยใส่ด้วยปิ่นบลาอานนี้อ่ะตรงๆเลยนะหลายคนก็ถามนิวดวดมาว่าอยากรู้ว่าสถานะเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อยู่เลยน็นยังเราส่งตั๊กไปแล้วตั๊กจ๊ะที่ที่ถามไปเลยจ้ะว่าเขาเป็นอะไรกันจ๊ะ ที่ีเว้นคู่ด้วยกันครั้งแรกใช่นั่นแหละพอจบครับก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มามอบความสุขนะครับให้กับแฟนๆดีใจค่ะที่แบบว่าแฟนๆเขายังแบบเออยังจำได้ยังคิดถึงคู่เราอยู่อะไรอย่างงี้ค่ะคอมเมนต์ที่แบบอยากอยากให้ล่นละครด้วยการอีกครับผมก็รอจังหวะแลเราโอกาสจากทางผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ความเหมาะสมด้วยเออเอายืนนิยมก็จริงๆเราเราก็คุยกันบ่อยมากเพราะว่าเรา เป็นแบบซูเปอร์เกมเมอร์ซูเปอร์เกมเมอร์เราเป็นแบบเป็นตีเป็นตีก็ได้ก็คุยคุยเรื่องเพลงในเกมอ่ะเป็นเดอะแก๊งในตีค่ะเป็นเดอะแก๊งในตีเขาเขาเขาไม่ได้แบบรู้จเกไงผมพร้อมเสมอแต่ขอร้องเพลงเดยวขอไม่ร้องได้ไหมไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้อะไรเข้าสิงก็ไม่รู้ช่วงนี้ครับชอบร้องเพลงมากเลยจริงเนี่ยสัมภาษณ์เสร็จเขาไปร้องเพลงต่อแล้วสองเพลง ค่าคนหนึ่งขอ้องเพลงคนนึงของไม่ร้อง <S <S 2> <S 2> <S 2> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรจะร้องไม่ร้องเขาก็ไปเล่นเกมด้วยกันอยู่ดีไงพี่ก็จริงแล้วยังไ,ไงอ่ะอดูเธอเคยร่วมงานกับยูโรด้วยเห็นอาการ น้องยูโรแล้วเป็นไงน้องยูโรเขาเป็นคนน่ารากักจริงๆใครอยู่ใกล้ก็อาจจะหลงรักได้ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอ๋อสปอยสุดๆอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอคอยแล้วกันนะ<ช>ว่าเคู่นี้จะมีละครด้วยกันอีกใช่กันไปก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นละครหรืออยากจะเห็น<ช>อีออเวนต์คู่ก็เข้าไปเมนไปเชียร์กันบ่อยๆเพราะว่าจะมีข่าวดีแต่ว่ามาละครตอนเย็นกันบ้างนะคะเฟลแบบ